ในระหว่าง3วันนี้เราจะอยู่กันยังไงให้ มีความสุขและไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นเรามาตั้งกฎระเบียบที่เราจะอยู่ร่วมกันทั้ง3วันนี้กันดีกว่า
มีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ
คือไม่ส่งเสียงดังค่ะ
ให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ ก็การเคารพค่ะเคารพกัน
เคารพกันหมายถึงว่าน้องๆก็เคารพพี่ด้วยเนาะเชื่อฟังแล้วก็ หมายถึงผู้ชายกับผู้หญิงด้วยผู้ชายก็ให้เกียรติผู้หญิงเนาะผู้หญิงก็ให้เกียรติผู้ชายเนาะดูแลกันเนาะใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะมีอะไรอีกใกล้ๆ
พูดคุยกับคนที่เราไม่รู้จักบ้างก็ได้นะครับ
เพื่อความสัมพันธ์อันแนบแน่นและเครือข่ายของเราและจะได้มีเพื่อนเพิ่มขึ้น คุยกับคนอื่นบ้างเนาะ ไม่ใช่คุยแต่กับเพื่อนที่มาที่เดียวกันเนาะคุยกับเพื่อนได้ แล้วก็คุยกันอย่างให้เกียรติเนาะ
สามัคคีกันไม่ทะเลาะกัน
มีการตรงต่อเวลาค่ะ
มีความรับผิดชอบต่อบทบาทหน้าที่ของตนเองค่ะ
ยังไงเอ่ยขยายความนิดนึง
แบบ เขามอบหน้าที่ให้เราทำอะไรเราก็ต้องตั้งใจทำหน้าที่นั้นค่ะ
ตั้งใจทำหน้าที่เนาะ
ค่ะ
ไม่เล่นโทรศัพท์ในขณะทำกิจกรรมค่ะ
อ๋อตบมือมาหน่อยสิ ไม่เล่นโทรศัพท์ มีอะไรอีกไหม มีไหม งั้นขอเพิ่มอีกนิดนึงไหมเชื่อฟังพี่เลี้ยงเห็นด้วยไหมเวลาที่จะไปไหนเนี่ยให้บอกพี่เลี้ยงเหมือนเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่าเมื่อกี้ถ้าจะไม่อยู่จะไปไหนหรือว่าจะเล่นน้ำทะเลหรืออะไรที่ทำอันตรายให้บอกพี่เลี้ยงด้วยแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดไม่ออกนอกพื้นที่นะครับถ้ามีปัญหาอะไรอยากได้อะไรขาดเหลืออะไรให้บอกพี่ๆทีมงานหรือพี่เลี้ยงเพื่อให้พี่เลี้ยงมาบอกพวกพี่เนาะไม่ออกไปข้างนอกเองนะครับ เห็นด้วยไหม เห็นด้วยไหมเห็นด้วยยกมือ เพราะฉะนั้นเราจะอยู่กันแต่ข้างในนี้นะครับ3วัน คิดว่าน่าจะ มีประมาณนี้เนาะแล้วถ้าวันต่อๆไปเราเห็นหรืออะไรเราอยากจะเพิ่มเติมอะไรเนี่ยก็สามารถเพิ่มเติมได้งั้นเรามาทวนกันนิดนึงข้อตกลงที่เราอยู่ร่วมกันที่นี่นะครับเวลาที่เราอยู่ร่วมกันทั้งข้างในข้างนอกเนี่ยขอให้มีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันเอามองดูใครห้อยป้ายแบบนี้พี่คนไหนแบบไหนเจอกันทักทายกันเนาะให้เกียรติการเคารพซึ่งกันและกันนะครับไม่ทะเลาะกัน ไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นข้างนอกนะครับรวมถึงดูแลความเรียบร้อยของสถานที่ด้วยนะครับดูแลความสะอาดด้วยพูด สำหรับกิจกรรมต้องตรงต่อเวลาทั้งทำกิจกรรมแล้วก็ทั้งทานข้าวตั้งใจเปิดใจเรียนรู้ร่วมกันนะครับรับผิดชอบต่อหน้าที่แล้วก็งานของตัวเองที่จะต้องทำนะครับปิดเสียงโทรศัพท์ไม่เล่นโทรศัพท์ในเวลาที่ทำกิจกรรมแล้วก็ ไม่ออกนอกพื้นที่นะครับในยามวิกาลหรือแม้กระทั่งตอนไหนก็ตามนะครับถ้าจำเป็นจะต้องมีปัญหาอะไรเนี่ยให้แจ้งที่พี่เลี้ยงและพี่เลี้ยงจะประสานงานต่อนะครับเชื่อฟังพี่เลี้ยงแล้วก็มีปัญหาอะไรให้ปรึกษาพี่เลี้ยงคิดว่าสามารถเด็กๆทำได้ไหมครับ โอ้ยไม่แน่ใจเลยได้ไหมครับ ขออีกทีดังๆได้ไหมครับ ตบมือให้ตัวเองหน่อย